จากแผนภูมิรูปภาพโจทย์ถามว่าจำนวนไอศกรีมที่ขายได้มากที่สุดต่างจากจำนวนที่ขายได้น้อยที่สุดกี่แท่งนะคะจำนวนไอศกรีมที่ขายได้มากที่สุดในวันอะไรคะ วันอาทิตย์จำนวนกี่แท่งคะ1รูปแทน5แท่งวันอาทิตย์นับเพิ่มทีละ5เลยค่ะ5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55วันอาทิตย์ขายได้55แท่ง นะคะต่างจากจำนวนที่ขายได้น้อยที่สุดวันใดคะที่ขายได้น้อยที่สุด ก็คือวันอังคารขายได้กี่แท่งคะ1รูปแทน5แท่งนับเพิ่มทีละ5ค่ะ5 10 15วันอังคารขายได้15แท่งถามว่า ต่างกันเท่าไหร่ ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบนำ55ลบ15ทำการลบหลักหน่วยค่ะ5ลบ5เหลือ0 5ลบ1เหลือ4ได้เท่าไหร่คะ40แท่งจำนวนไอศกรีมที่ขายได้มากที่สุดต่างจากจำนวนที่ขายได้น้อยที่สุด40แท่ง